อือหือช่อง7เสิร์ฟความร้อนแรง ฉากพระนางอาบน้ำ ทำคอมเมนต์ไอจีเดือด เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ทางช่อง7และทีมนักแสดง ภูมิใจนำเสนอแบบสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับละครเรื่องเจ้าสาวจำเลย โดยเฉพาะ EP ล่าสุด ซึ่งเผยให้เห็นฉากเลิฟซีนสุดร้อนแรง ระหว่างคู่พระนางอย่างบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์และฮาน่าลีวิส ซึ่งในอินสตาแกรมของพระเอกอย่างบิ๊กเอ็มได้โพสต์ภาพในฉากที่พระนางกำลังอาบน้ำอยู่ พร้อมระบุแคปชั่น We are one I love you Move on จากห้องน้ำไม่ได้เลยครับ คืนนี้สนุกไหม ซึ่งจากนั้นก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์กันมากมาย ไม่ว่าจะเป็น EP หน้ามาอาบน้ำแบบนี้ให้เราดูอีกนะ ชอบ ร้อนแรงมาก สุดฟินอยากดูต่อ ขออนุญาตอาบน้ำแป๊บ ดูเขาแต่เราเขิน เป็นต้น